สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ วันที่ 11 สิงหาคม พศ
2567
วันนี้นะคะเราจะมาคาดคะเนกันว่าใครในที่นี้ 7 คนจะเป็นคนที่แต่งงานเป็นคนแรกค่ะ เริ่มจากน้องโก้คิดว่าใครเป็นคนที่จะแต่งงานเป็นคนแรกค่ะ
น้องโฮปครับ
หันไปที่
น้องโฮปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราบอกกติกาก่อน ถ้าสมมติว่าใครในที่นี้เนี่ยทายถูกขึ้นมา
ได้เท่าไหร่
ได้หงทองสามกลม
ได้ตัดหัวคนคนหนึ่งที่เลือกไว้
เฟอร์นิเจอร์หนึ่งชุด
ใจด้วย
ใครแต่งก่อนไง
อ๋อ
อ๋ออะไร
ถ้าไม่ใครแต่งก่อนก็เอา
เอางี้
ไปเลยชื่อหนึ่ง
ได้ชุดผ้านวมหนึ่งชุดจากร้านอูเฟอร์นิเจอร์
ใครแต่งก่อนแล้วก็คนที่ทายถูกนะคะ
งั้นไอ้โก้รีบรีบไปแต่งเลยรีบไปแต่งเลยจะได้ฟรีแล้วก็ค่อยหย่ากัน
แล้วก็ใครที่ทายถูกนะคะใครที่ทายถูกนะจะรับไปเลย คนละ500
จากใคร
ตอนนู้น500สรุปอีก
หนึ่งบิตคอยน์หนึ่งบิตคอยน์
สรุปอีก20 ปีข้างหน้า500ซื้อก๋วยเตี๋ยวที่ชามเดียวนะ
โอ้จริงด้วยว่ะเร็วว่ะโอเคอ่ะก็คิดว่าใครจะเป็นคนที่แต่งงานคนแรกและเหตุผลนั้น เพราะอะไร
น้องคิวครับเพราะว่าน้องคิวเป็นคนที่หล่อที่สุดในกลุ่มครับ แล้วก็คิวมีสาวมาเยอะแล้ว คิวครับคิวคิว
โอเค ต่อไปโฮปคิดว่า
อ่ะไม่วนทางนี้เหรอ
ไม่วนทางนี้วนทางนี้
คิดว่าเป็นไอแพนเพราะว่าเป็นตัวร้ายเงียบ เป็นตัวร้ายเงียบแล้วก็มีลักษณะที่
ฉุนเฉียว
ที่เสลยนะ
ที่
เป็นคนที่
รักผู้ชาย
เสลยกันนะ
โฮปเบาเตา
เบาแล้ว เป็นคนที่น่าจะ คุยด้วยแล้วก็ไม่มีการทะเลาะวิวาทกันในความสัมพันธ์แล้วก็น่าจะ
เป็นคนอดทน
ใช่แล้วก็อาจจะอยู่ด้วยกันยาวจนแต่งงานกันอะไรแบบนี้
โอเคโอโซน
คิดว่าคิว
ฮะจริงเหรอ
ใช่ เพราะว่าคิวมันอาจจะเป็นที่มีแฟนคนแรกแล้วก็คนเดียวตลอดไป
แต่ว่าอันนี้เลิกเลยนะ
ไม่ใช่คนแรกละ
คนที่สอง
คนสุดท้าย
ชีวิตกูมีแฟนคนเดียวเลย
เออคนต่อไปแล้วคนสุดท้ายไงแล้วก็ตลอดไปเลย
เอ๊
ไม่น่าเลือกเอไม่น่าเลือกเอโอโซนนะ
ตอนนี้กู
อ๋อไอคิวไอคิว
กูว่า
ไม่ครับผมจบ
เฮ้ย
มันบอกอะไร
คอมพีและชีวิตนี้
มาคำนี้ละ
Fer ต้องการคำนี้
เพราะมึงดูวางแผนอนาคตไว้ดีอะ
อยากอะไร
พรุ่งนี้จะทำอะไรบ้างเนี่ย
โอ้ยพรุ่งนี้เดี๋ยวไปสอบสวน
โอ้ใช่วางอนาคตอนาคต
วางแผนไว้ดีเนาะแบบว่าวางจะทำชีตครูประกาศไว้ตั้งแต่แบบก่อนกีฬาสีอะไรแบบนี้ แต่สุดท้ายทำวันเดียวเสร็จใช่ไหม
นั่นไงเออแบบวางแผนจะมีแฟนแล้วแต่ว่ามาทำปุ๊บเอ้ยไม่ใช่
อะไรอะ
วางแผนว่าจะมีแฟนวันนี้ใช่ไหมแต่พรุ่งนี้มีเลย
เออวางแผนไว้วางแผนไว้มีแฟน
รู้สึกว่า
สวบสวบยับสวบยับ
ไอคิว
เ
คิวเพราะว่า
โอ้นี่
มันดูแบบเป็นแบบเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วแบบเป็นนึกภาพในอนาคต
คิว
ใช่เหรอ เฮ้ย
ไม่มันดูแบบเป็นความคิดเป็นผู้ใหญ่แล้วก็แบบดูเหมือนแบบนักธุรกิจที่ดูแลครอบครัวได้
โอ้
ในอนาคต
ใช้ได้
ภรรยาของเขา
เอ
โอ้ ผู้หญิงคนนี้ต้องได้ฉาเนี่ยเลยของคิวเนี่ย
นี่
ไอ้ Fer ไม่ต้องพูดเลย
ว่าไอแพนนี่
เพราะอะไร
เพราะว่าผมว่าดู
กูกับกู
มั่นคงในความรักนี่
ไม่มี inner อะไรเลยปันไม่มีมุกอะไรเลย
ไม่มีอะไร
เดี๋ยวเราไปพูดเดี๋ยวขอคิดก่อน
ไม่เพราะปันบอกปันกำลังกินอยู่
ไม่อยากคิดอะไรแล้วโอเคแล้ว
เอาทีนี้ครบแล้วยังเนี่ย
เออ
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
เหลือคุณยายอาทิตย์อ่ะ
เดี๋ยวจ้องหน้าก่อนเดี๋ยวมันจะมีออร่าขึ้นมา
มันจะมีจิตวิทยานะ
อันนี้หมอดูหรือเปล่าเนี่ย
มึงเป็นคนแอลฟ่ามา
ไอ้คนตัดเข้าไปไม่ค่อยมีออร่า
เออใช่ใช่โอ้โหใช่ใช่ใช่เอาก็อ่ะอู
คิดว่าเป็นไอโอโซน
เออ
เพราะว่าไอโอโซนอะ
มีแฟนไหม18 คน
มีอมยิ้มมีอมยิ้มด้วยเนี่ย
ไม่คือคิดว่าไอโอโซนอะเป็นคนทำอะไรไม่ค่อยคิดอะ
ก็เลยแต่งงานไปแล้วก็เลิกไป
ไม่ใช่คือแบบว่าไอโซนอะชอบไหลไปตามความรู้สึกง่าย
เออ
ใช่ไหมแล้วถ้าสมมติว่าถึงไม่ใช่แต่มีคนคุกเข่าขอแต่งงานอะไอโอโซนอะมีโอกาส 90% ที่ตอบตกลง
เออ นี่คือทำวิจัยมาแล้ว
แล้วที่ไอโอโซนเนี่ยไม่ขาดเลยนะ
อะไรไม่ขาด
ผู้ชาย
โอ้โห
ความรักแบบนี้เลยนะคือไอแพนอาจจะแบบนี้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 
เขาไปดวงเรื่องความรักไง
ไอโอโซนนั่นแบบนี้เลย
ตั้งแต่ช่วงม.1จนถึงม.4
กูอยู่แบบเนี้ยกูอยู่แบบเนี้ย
แสดงว่ามีคนแรกใครคนแรกใครคนแรกใคร
ดังนั้นก็เลยคิดว่าเป็นโอโซน เพราะว่าโอโซนอะชอบไหลไปตามความรู้สึก
ไอ Fer ปิดสรุปให้
เป็นคน friendly สุดท้ายนี้ใครจะเป็นคนแต่งงานคนสุดท้าย
เรามาดูกันเลยคนแรก
ใครที่จะเป็นคนแต่งงานคนแรกแล้วก็ต้องไปดูคลิปเนี้ยจะเปิดในงานแต่งงานใคร
ไม่เห็นแพน
โทรศัพท์จะพังก่อนแล้วก็คืนไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ปิดนี้
ต้องลองคิดดูก่อนว่าอาจจะเลิกคุยหรือเปล่า
อาจจะมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งกันหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ถ้าสมมติว่าคลิปนี้ได้ไปเปิดในงานแต่งคนแรก
โอ้ใช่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 
คนเรายังคบกันอยู่
เอ้ยเอ้าชนตะเกียบยกชูตะ
เดี๋ยวสิยังไม่พูดเลย และคนที่ทายถูกกำลังดูอยู่ใช่ไหมรับไปเลย1 2 3 4 5 6 3,000
โอ้กับชุดที่นอน
และคนที่แต่งงานเป็นคนแรกรับไปเลยชุดที่นอนจากร้านอูเฟอร์นิเจอร์
ชนตะเกียบ
ไม่เจ็ด ไม่นับคนที่ได้ไง เอาชนตะเกียบ
อะไรอะครับอะไร
เฮ้ยขีดเลือดสาบานดีกว่า
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนเด็กคนเลยปัญญาอ่อนนะครับ อันนี้คืออะไร
ไม่เดี๋ยวกูนับหนึ่งสองสามสาบานสาบานหนึ่งสองสาม
สาบานสาบานสาบานเฮ้
สาบานต่อหน้าชาบู
เย้
เป็นกูอ่ะ